ทำไมพี่กลับมาเร็วจังเลยอะพี่
ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอ ถ้าพี่ไม่กลับเร็วอ่ะ พี่จะเห็นเหรอ ว่าลินเอาชู้เข้ามาในห้องเนี่ย
พี่ครับใจเย็นครับอย่าเพิ่งถ่ายนะพี่
แกอายเหรอ นี่แกอายเหรอ ทำไมตอนทำตั้งแต่แรกไม่คิด พวกแกสองคนนี่มันเลวทั้งคู่ ไอ้คนหนึ่งก็กินไม่เลือก อีกคนก็มักมาก ไม่พอ
พี่ครับ พี่ใจเย็นครับค่อยๆพูดค่อยจากันนะ
เงียบไปเลยสารเลว แกไม่รู้เหรอ ว่าผู้หญิงเขามีผัวแล้ว
รู้ครับ
รู้แล้วมึงยังทำอีกเหรอเนี่ยฮะ
คืออีมี
ไอ้นก นี่แกนอกใจฉันไปมีชู้กับเมียคนอื่นเหรอ
เรื่องที่ขอรู้ละ
ฉันแล้ว
ฟังก่อนฟังลงก่อนลงก่อนฟังลุงก่อนฟังลุงก่อน
ก็อย่าไปเชื่อมันนะ
นี่คือหูฟังรุ่นใหม่
นิวจิ๋วเรื่องโกหก
เลิกแถได้แล้ว ฉันเห็นคลิปแกหมดแล้ว
ก้อยหนุ่มขอโทษนะก้อยยกโทษให้หนุ่มนะ หนุ่มสัญญาว่าต่อไปอ่ะหนุ่มจะไม่นอกใจก้อยอีกแล้วนะก้อยนะ
เสียใจด้วยอย่าง ตลอดเวลาที่ผ่านมาแกทำผิดมาเรื่องอะไรฉันให้โอกาสให้อภัยแกมาตลอด แต่ไอ้เรื่องนอกใจไปมีชู้เนี่ยครั้งเดียวมันก็เกินพอแล้ว
ก้อย
ใส่หัวออกไปจากชีวิตฉันได้แล้ว แล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกนะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราสองคนขาดกัน
แล้วแบบนี้หนุ่มจะอยู่ที่ไหนอะก้อย
จะไปอยู่ไหนมันก็เรื่องของแก ชีวิตแกที่ไม่มีฉันน่ะ มันก็เหมือนกับหมาที่โดนตัดหางปล่อยวัดนั่นแหละ ออกไป
เมียจ๋า
แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าเมีย
ฉันไม่มีเพลงสกปรกกับคุณออกไปออกไปออกไปนี่
ไปก็ได้
ไป ออกไป
Y.
Y.
Y. Y.
Yarn.
สี
Y.
ใช้รถกระบะ
Y.
Yo-yo.
รถกระบะ
Yellow yo-yo.
กระบะบะ
Y. Y.
Yoda.
กระบะ
Yeah.
นางน้อยมันทำอะไรของมันเนี่ย โอ๊ยคราบดำเว้ยนางน้อย นางน้อย มานี่เดี๋ยวนี้ เร็วๆ ค่ะคุณผู้หญิง นี่โอ๊ยแกทำบ้าอะไรของแกเนี่ยฮะ ฉันให้แกกวาดถูบ้าน คราบดำยังมีอยู่เลยเนี่ย แต่น้อยทำแล้วนะคะ
อันคุณต้องจัดการมันนะ ไล่มันออก คนอื่นอ่ะเขาอยากทำงานมีตั้งเยอะแยะ
เร็วสิ เช็ด เห็นไหมว่าคราบดำเนี่ย เช็ด เช็ดทำไม
เช็ดเข้าไป
นี่ยังจะมามองหน้าอีก ถ้าฉันไม่สั่งให้หยุดเช็ดนะห้ามหยุดเข้าใจไหม
จับตำรวจ เจ็ด
เช็ดไปสิ
นี่โอ้ย
อย่ามาสำออยนะ เช็ดเดี๋ยวนี้เลย เช็ดสิ
ไม่จริง ไม่จริงใช่ไหมสัน สันตอบแยมสิว่ามันไม่จริงใช่ไหม
ใจเย็นๆก่อนนะตัวเอง ฟังเขาก่อนนะ
ไม่ต้องพูดอะไรแล้ว แยมเห็นความจริงทั้งหมดแล้ว
เขาอธิบายได้นะตัวเอง
บอกแล้วไงว่าไม่ต้องพูด ไอ้เรื่องที่แกมีกิ๊กอะฉันพอจะรับได้ แต่นี่แม่ฉัน คนแก่แกยังทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ
แยม ผมขอโทษ
ฉันว่าฉันกับแกอะไปกันไม่ได้หรอก เรื่องแบบนี้ฉันรับไม่ได้จริงๆ เราเลิกกัน
ไม่นะแยม เขาไม่เลิกอ่ะ เขาขอโทษ แม่ครับ ผมขอโทษแม่ ผมขอโทษจริงๆนะครับ
กรุณาเชิญออกจากบ้านของฉันไป และไม่ต้องห่วงหรอกนะของของแก รับรองว่าได้ครบทุกชิ้น ออกไป ไม่งั้นฉันจะแจ้งตำรวจ